หวัดดีพี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง พาเก็บผัก ผักพี่น้องเอ้ย ผักพี่ ผัก แมงลักบ่มี นี่พี่น้อง มื้อนี้ เนื้อเศษ เศษเนื้อ เนื้อเศษ เศษเนื้อ อ่อม มื้อนี้ พี่น้อง ผัก ผักไปเก็บมาใหม่แล้วพี่น้องเอ้ย บักเขือ เก็บเอาจากในตู้เย็นน่ะ มีหยังก็เก็บมาเบิดในตู้เย็น เขือก็บ่ไปซื้อดอก ผักก็เอาหลังบ้านนี่แหละพี่น้อง อ่อมในผักอีเลิศนี่ ผักอีเลิศก็มี ก็โหระพา โหระพาแล้วก็มะระ ผักไส้บ้านเฮานะพี่น้อง อ่อม อ่อม นี่ พริกแดงนะพี่น้อง ใส่พริกแดงนะ พริกแห้งนะ กับตะไคร้หั่นไว้อะ ตำ
ก็เลยมีน้ำมันขับไปเที่ยวได้ไกล แต่ผมก็ไปได้
ใส่เข้าไป ผัดนำกันไปเลย คั่ว คั่ว คั่วพริกแห้ง เนื้อ นี่พี่น้อง ใส่เข้าไปเครื่องปรุง แดกน้ำปลา ขี้ลา ผงชูรส ใส่เข้าไป อยากกินอิหยังก็ใส่เข้าไป เฮาเฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ย คั่วไปก่อน นี่พี่น้อง บ่ทันใส่ผักอยู่เลยเนี่ย ใส่แต่บักเขือ บักเขือมันสุกช้า ใส่น้ำให้มันได้ซดน้ำจักหน่อยนะ ผัดผักพี่น้อง ใจเย็นๆ จักหน่อยก่อน น้ำฟดคักกว่านี้ก่อน กะหล่ำ ใส่เข้าไป กะหล่ำ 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 ใส่กะหล่ำ ใส่กะหล่ำ คน ใส่ผักใส่พี่น้องนี่ผักใส่ โหระพา ภาษาใจดำลงไปเลยโผ ปึ๊บ คนมาที่นี่ เป็นอันเสร็จพิธี
เอ้ามันคือบ่มีผักใส่
โอ้ย
โอ้มันก็ยืมตัวหญิง
นี่พี่น้องเอ้ยเรียบร้อยโอ้ยออมของแท้เลยพี่น้องนี่ ออมเนี่ยออมเศษเนี่ย
เมื่อเช้านี้มันโทรมาหาขอยเขาไม่ได้รับโทรศัพท์เขาซักผ้าอยู่หลังบ้าน
มากบอ่ะ
เรียบร้อยแจ๋ว